เมียปรี๊ดหนักเจอผัวพากิ๊กไปฉีดวัคซีนทั้งที่ชวนมาด้วยกันแต่บอกไม่ว่าง โลกออนไลน์แห่แชร์คลิปเหตุชุลมุน ผัวโป๊แตกพากิ๊กสาวมาฉีดวัคซีน เจอเมียกับน้องเมียมาศูนย์ฉีดเดียวกัน เว็บไซต์โคโคนัทมะนิลาของฟิลิปปินส์รายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้เผยแพร่คลิปวิดีโอการทะเลาะวิวาทณสถานที่ฉีดวัคซีนแห่งหนึ่ง พร้อมกับระบุข้อความว่า อันตรายที่ศูนย์ฉีดวัคซีน พร้อมกับเล่าเรื่องราวของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่ฝ่ายหญิงได้ชวนสามีให้พาไปฉีดวัคซีน แต่ฝั่งสามีได้บอกภรรยาว่าไม่ว่างพาเธอไปฉีดวัคซีน เธอจึงไปกับน้องสาวของเธอแทน ซึ่งเมื่อไปถึงศูนย์ฉีดวัคซีนก็ต้องเจอกับภาพบาดตาเพราะพบสามีของตัวเองพากิ๊กสาวมาฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนเดียวกัน ภายในคลิปเหตุการณ์ก็จะเห็นภาพฝ่ายภรรยาที่โกรธจัด และน้องสาวของภรรยาที่รู้สึกไม่พอใจกับการกระทำของพี่เขย ก่อนที่สองสามีภรรยาจะเริ่มตะโกนเด่าทอกันอย่างหนัก ซึ่งฝ่ายภรรยาก็ได้พุ่งเข้าไปทำร้ายร่างกายกิ๊กสาวด้วยความโกรธ ด้านฝ่ายสามีก็ได้พยายามปกป้องกิ๊กสาว ซึ่งทำให้ฝ่ายภรรยาโกรธหนักขึ้นกว่าเดิม ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะเริ่มเปิดฉากโยนเก้าอี้ใส่กันอย่างชุลมุน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ในศูนย์ฉีดวัคซีนและผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ทำได้แค่ตกใจและยืนมองเท่านั้น